สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า นะ เราจับ สี่ กับ เก้า ให้เด้อ เพื่อนๆจะเล่น เจ็ด กับ หก ก็ได้นะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเก้า อันนี้มันมีเบิ้ลเด้อ สี่เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสาม สี่หกแปด แปดหกเก้า เจ็ดเก้าหนึ่ง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ จับคู่ก็สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด หกเก้าเก้าหก เนาะ ถ้าเป็นหกก็หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะ ถ้าเป็นเจ็ดก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เด้อ มันจะมาก็มาแค่เริ่มต้นแค่นั้นเลยนะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง ลาวพัฒนาเราเฉพาะกิจเรา วี ไอ พี เด้อ แนวทางมันมาเดียวกันนะ ก็ค่อยจับซื้อด้วยกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เสียดายคราวที่แล้วจับกลุ่มผิด แหม เสียดายมากๆเลยนี่ สามตัวตรงๆเลยเราจับไปแล้วนี่เราไปจับผิด หลุดอีก วันนี้ขอให้ได้จังๆเด้อ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ